สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการคัดลายมือกับครูเต้และครูยีค่ะ การคัดลายมือนะคะจะอยู่ในสาระการเขียนค่ะ ตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่ท 2.1 ป 4/1 นะคะ โดยมีจุดประสงค์คือให้นักเรียนนั้นคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดได้อย่างถูกต้อง เราจะใช้เวลาเรียนกัน 1 ชั่วโมงนะคะ ภาระงานก็คือแบบฝึกนะคะ เราจะมีการวัดและประเมินผลโดยการตรวจแบบฝึกหัดและเก็บคะแนน 10 คะแนนค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ ให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนจำนวน 5 ข้อก่อนนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงสมุดค่ะ โดยที่ไม่ต้องลอกโจทย์ตามตัวอย่างที่คุณครูเขียนให้ดูแล้วนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนกับครูเต้ครูยีนะคะ เด็กๆไปดูคลิปวิดีโอการเรียนการสอนเรื่องการคัดลายมือกันก่อนเลยค่ะ
การคัดลายมือตัวบรรจง เขียนลายมือมีหลักรู้จักนั่ง ตัวต้องตั้ง ตรงแนบ ถูกแบบอย่าง จับดินสอ ปากกา ถูกท่าทาง สมุดวาง พลางเพ่งแล้วเล็งแล ค่อยเขียนไปให้งานตามส่วนสัตว์ ช่องไฟจัด วัดกะ ระยะแน่ สระหรือเครื่องหมาย อย่าย้ายแปร ตั้งใจแน่ มีระเบียบเรียบร้อยเอ่ย สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การคัดลายมือตัวบรรจงกันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การฝึกคัดลายมือในระดับประถมศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับเริ่มเรียนจำเป็นต้องมีแบบ มีหลักการคัด ขณะนี้แบบตัวอักษรฝึกหัดคัดลายมือมีหลายแบบ ต้องพิจารณาเลือกใช้ให้เหมาะสม ตามปกติ การเขียนพยัญชนะไทยใช้เส้นตรง แต่จะใช้เส้นมนบ้าง หักมุมบ้าง แหลมบ้าง เมื่อลากเส้นเปลี่ยนทิศในการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด และครึ่งบรรทัด มีหลักเกณฑ์คัดดังนี้ ตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ เครื่องหมายต่างๆ ถ้ามีหัวให้เขียนหัวก่อน แล้วลากเส้นต่อไปจนสิ้นสุดตัวอักษร โดยไม่ต้องยกมือ ตัวอักษรทั้งพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ เขียนตามสัดส่วนที่ถูกต้อง และวางสระวรรณยุกต์ให้ถูกที่ตามหลักการเขียนภาษาไทย การเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด ให้เส้นพยัญชนะ จดเส้นบรรทัดบนและล่าง การเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ให้เส้นพยัญชนะส่วนบน จดครึ่งบรรทัด เส้นตัวอักษรเรียบสม่ำเสมอ ไม่หนักบ้างเบาบ้าง เว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรให้เท่ากัน คำในภาษาไทยเขียนติดต่อกัน และเว้นวรรคตามหลักการเขียนภาษาไทย เอาละค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้หลักเกณฑ์ในการคัดลายมือตัวบรรจงกันแล้ว ต่อไปเรามาฝึกคัดลายมือตามครูกันนะคะ เริ่มจากกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก เอาละค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนสระกันนะคะ เริ่มจาก สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระอัว สระอำ สระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วน สระโอ ไม้ไต่คู นักเรียนคะ ตอนนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการคัดลายมือกันไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกคัดลายมือกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ดูคลิปวิดีโอแล้วเรื่องของการคัดลายมือ เด็กๆก็ลองไปฝึกหัดคัดให้สวยตามตัวอย่างในคลิปเลยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มเรียนทบทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องของการคัดลายมือนะคะ จะมีหลักเกณฑ์ในการที่นักเรียนจะคัดลายมือตัวบรรจงให้สวยดังนี้นะคะ 1. นักเรียนจะต้องเขียนหัวตัวอักษรก่อนทุกครั้ง แล้วลากเส้นต่อไปจนสิ้นสุดตัวอักษรโดยไม่ต้องยกมือนะคะ 2. เขียนตัวอักษรต่างๆตามสัดส่วน รวมทั้งวางสระและรูปวรรณยุกต์ให้ถูกต้อง คือเด็กๆเขียนสระอิ สระอี สระอึ สระอือ และสระอุ สระอู ให้อยู่เหนือหรือใต้พยัญชนะ และวางรูปวรรณยุกต์ให้ตรงกับเส้นหลังของพยัญชนะต้นตัวนั้นๆนะคะ เช่นคำว่าบ้านเด็กๆสังเกตนะคะ จะเห็นเส้นปะ เห็นคำว่าบ้านนะคะ เส้นหลังของตัวบอใบไม้นะคะ มันก็จะต้องตรงกับรูปวรรณยุกต์ไม้โท ให้ตรงกันกับเส้นหลังนะคะ คำว่าต่อก็เช่นกันค่ะ ไม้เอกก็ต้องอยู่ตรงกับเส้นหลังของตัวต่อเต่านะคะ คำว่ามีสระอีนะคะ เป็นรูปสระอี ก็ต้องวางให้ตรงกับเส้นหลังของตัวมอม้าค่ะ ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัว ให้เด็กๆวางสระดังกล่าวหรือรูปวรรณยุกต์ให้ตรงกับเส้นหลังของพยัญชนะตัวที่2นะคะ เช่นคำว่ากล่อง รูปวรรณยุกต์ไม้เอกก็ต้องอยู่ตรงกับตัวลอลิงนะคะ ตรงกับเส้นหลังของตัวลอลิงดังตัวอย่างนะคะคำว่ามู เห็นรูปวรรณยุกต์ไม้เอกไหมคะ มันก็จะอยู่ตรงกับเส้นหลังของตัวมอม้านะคะ เป็นพยัญชนะตัวที่2ค่ะ เช่นเดียวกับคำว่าเศร้านะคะ รูปไม้โทนะคะ ก็ต้องอยู่ตรงเส้นหลังของตัวรอเรือตามตัวอย่างแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3 การเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะสูงจดเส้นบรรทัดบนและล่างนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนชิดกับเส้นบนและเส้นล่างเขียนอย่างไร เด็กๆก็จะเขียนสวยเมื่อนั้นเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวพยัญชนะที่มีความสูงครึ่งหนึ่งของบรรทัดให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็เขียนตัวอักษรให้เรียบสม่ำเสมอ แล้วเว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรให้เท่ากันด้วยค่ะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาดูสิคะว่าเด็กๆจะเขียนได้ลายมือสวยกันได้อย่างไรนะคะ แนวทางการคัดลายมือตามแบบตัวอักษรของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ จุดมุ่งหมายของการคัดลายมือเลยก็คือ 1 เพื่อให้เด็กๆนั้นพัฒนากล้ามเนื้อมือ ตา ให้คล่องแคล่วในการเขียนนะคะ ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนเขียนตัวอักษรไทยได้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์อย่างประณีต สะอาดและเป็นระเบียบชัดเจน รวดเร็วและอ่านเข้าใจง่ายค่ะ 3 เพื่อให้เกิดความชำนาญจากการคัดไปสู่การเขียนทุกๆกลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยนะคะ และ 4 เพื่อให้เกิดสมาธิในการทำงาน มีวินัยในตนเอง รับผิดชอบในการปฏิบัติงานให้สำเร็จเรียบร้อยค่ะ คุณครูหวังว่าทั้ง 4 ข้อนี้นะคะ เด็กๆจะทำได้นะคะ ต่อไปเรามาดูลักษณะการนั่งให้ถูกวิธีในการคัดลายมือนะคะ ก่อนที่เราจะฝึกหัดคัดลายมือเราต้องฝึกให้นักเรียนนั้นนั่งอย่างถูกวิธีก่อนที่จะฝึกคัดลายมือนะคะ 1. นักเรียนจะต้องนั่งนะคะ หันหน้าเข้าหาโต๊ะ เราจะไม่นั่งเอียงๆนะคะ เพราะว่าการนั่งเอียงกว่านักเรียนจะเขียนเสร็จเนี่ยอาจจะทำให้หลังเราคดได้เลยนะคะ 2. ให้นักเรียนเนี่ยวางแขนทั้งสองข้างวางอยู่บนโต๊ะ ประมาณ3ใน4ของความยาวระหว่างข้อศอกกับข้อมือ พาดไว้กับขอบโต๊ะนะคะ หากนักเรียนไม่ทำเช่นนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะทำให้กระดูกสันหลังนักเรียนคดได้นะคะ เมื่อโตต่อไปในอนาคตนะ นักเรียนต้องนั่งตัวตรงๆนะคะ 3. กระดาษจะต้องวางอยู่หน้าผู้เขียนนะคะ การวางกระดาษไม่ตรงเนี่ยจะทำให้ผู้เขียนหรือตัวเราเนี่ยเอียงคอนะคะ สายตาเราก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น และที่สำคัญกระดูกสันหลังก็จะคดอีกเช่นเดียวกันค่ะ มาต่อเลยนะคะ ลักษณะการนั่งที่ถูกวิธีข้อที่ 4 ส่วนล่างของกระดาษนะคะ จะต้องทำมุมกับขอบโต๊ะ 30 องศาค่ะ 5. แขนของมือที่จะเขียนนั้นต้องทำมุมที่เหมาะสมกับตัวอักษร ข้อศอกจะต้องไม่กางออกหรือว่าแนบชิดกับตัวมากเกินไปนะคะ 6. การวางมือ ฝ่ามือคว่ำลงนะคะ มืองอทำมุม 45 องศากับข้อมือนะคะ นิ้วกลางแล้วก็รองรับดินสอหรือปากกาไว้ นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจะประคองดินสอหรือปากการ่วมกับนิ้วกลางนะคะ มือก็จะพักอยู่นะคะ อยู่บนนิ้วนางและนิ้วก้อยค่ะ ลองฝึกทำดูนะคะ มาต่อเลยนะคะ ลักษณะการนั่งที่ถูกวิธี 8. จับดินสอหรือปากกาให้พอเหมาะนะคะ เราจะไม่จับแน่นเกินไป นิ้วที่จับนะคะก็จะโค้งเล็กน้อยค่ะ 9. ในขณะที่นักเรียนคัดลายมือ แขนมือและนิ้วจะต้องเคลื่อนไหวให้มันสัมพันธ์กันนะคะ 10. การเคลื่อนไหวของดินสอหรือปากกาในขณะที่นักเรียนคัดนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นหน่วยๆ แต่ละหน่วยจะมีระยะหยุดเป็นระยะระยะนะคะ เราจะไม่เคลื่อนไหวติดต่อกันโดยตลอดนะ เพราะจะทำให้ตัวอักษรนั้นมันจะไม่สม่ำเสมอนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอักษรแบบที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะ กรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการนั้น ได้ดัดแปลงรูปแบบตัวอักษรของขุนสำริดวรรณการนะคะ เพื่อทำเป็นแบบฝึกหัดคัดลายมือสำหรับเด็กๆ จะเป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ทั้งพยัญชนะแล้วก็สระค่ะ เด็กๆดูตัวอย่างได้นะคะ ต่อไป เรามาดูวิธีการคัดพยัญชนะไทยแบบหัวกลม ตัวมนแบบกระทรวงศึกษาธิการนะคะ โดยข้อที่ 1 สัดส่วนของพยัญชนะนั้นนะคะ จะกำหนดออกเป็น 4 ส่วนนะคะ ดูจากตัวอย่างตามเส้นนะคะ ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 และส่วนที่ 4 นะคะ วิธีการคัดพยัญชนะไทยแบบหัวกลมต่อนะคะ 2 ค่ะ หัวกลมนะคะ นักเรียนจะเขียนหัวเนี่ยมีขนาด 1 ส่วนของเส้นบรรทัด 4 ส่วนนะคะ 3 หัวของตัวขอไข่ชอช้าง เป็นหัวขมวดหยักหน้าบน และตัวคอคนคอละคางซอโซ่ทอนางมณโฑจะเป็นหัวหยักหัวโค้งหน้าบนนะคะ 4 เส้นที่ลากจากหัวตรงในแนวดิ่ง ยกเว้นตัวคอควาย คอคน จอจาน ถอฐาน ทอพุทธเท่า ดอเด็ก ตอเต่า ลอลิง สอสลา สอเสือ จะเป็นเส้นโค้งเฉียงค่ะ 5 เส้นบนโค้งมน มีขนาด 1 ส่วนนะคะ ต่อค่ะ วิธีการคัดพยัญชนะไทย 6 เส้นล่างตรงแนวเดียวกับเส้นบรรทัด หรือเป็นเส้นโค้งเล็กน้อยนะคะ 7 หางของตัวปอปา ฝอฝา ฟอฟัน เป็นเส้นตรงยาวไม่เกิน 3 ส่วน 8 หางอักษรอื่นเป็นเส้นโค้งหงายยาวไม่เกิน 3 ส่วน 9 ส่วนล่างของตัวดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน เลยตัวอักษรลงมา 2 ส่วนนะคะ แล้วก็กว้างเท่ากับตัวหลังค่ะ 10 เชิงของยอหญิงนะคะ จะอยู่ในส่วนที่ 1 ด้านล่างค่ะ แล้วก็กว้างเท่ากับตัวหลังนะคะ ต่อนะคะ วิธีการคัดพยัญชนะไทยข้อที่ 11 ค่ะ ไส้ตัวสฤษีจะอยู่ในส่วนที่ 2 นะคะ ข้อ 12 ขนาดของตัวอักษรโดยทั่วไปแล้วจะมีความกว้างเป็นครึ่งหนึ่งของความสูง ไม่รวมหางและเชิง ยกเว้นตัวขอไข่ ขอขวด ชอช้าง ซอโซ่ กว้างเป็นครึ่งหนึ่งของตัวอื่นๆ และตัวอักษรที่เหมือนกับ 2 ตัวติดกันได้แก่ตัวชอเชอ ยอหญิง ทอพุเท่า นอเนน ตัวหน้าจะกว้างครึ่งหนึ่งของความสูง ตัวหลังกว้างครึ่งหนึ่งของตัวหน้านะคะ ข้อ 13 ค่ะ สระไอ ไม้มลาย สระไอ ไม้ม้วน และสระโอ สูงเลยตัวอักษรขึ้นไปไม่เกิน 3 ส่วนค่ะ 14 สระอุ สระอู จะอยู่ใต้ตัวอักษรไม่เกิน 3 ส่วนนะคะ 15 สระและเครื่องหมายบนทุกตัวจะอยู่ในส่วนที่ 2 และ 3 ค่ะ มาต่อนะคะ สุดท้ายแล้ว วิธีการคัดพยัญชนะไทยข้อที่ 16 ค่ะ ส่วนขวาสุดของสระวรรณยุกต์และเครื่องหมายต่างๆ จะอยู่ตรงกับเส้นขวาสุดของพยัญชนะที่เกาะ ยกเว้นถ้าอยู่กับพยัญชนะที่มีหางได้แก่ตัวปอปา ฝอฝา ฟอฟัน ให้เขียนสระและวรรณยุกต์นะคะ หรือเครื่องหมายเยื้องขึ้นมาด้านหน้านะคะ ไม่ทับหางพยัญชนะค่ะ 17 สระอี ลากขีดตรงแตะปลายสระอีนะคะ สระอี สระอี 18 สระอือ ก็เขียนเหมือนกับสระอีนะคะ เพิ่ม 1 ขีดด้านในค่ะ 19 สระอือ มีวรรณยุกต์ให้ใส่วรรณยุกต์ไว้ตรงกึ่งกลางนะคะ มาดูตัวอย่างการคัดลายมือที่สวยงามนะคะ เป็นผลงานของคุณ ปัณพลพลสิทธิ์นะคะ เขาคัดนะคะข้อความคือไข่นะคะดูแล้วเป็นตัวพยัญชนะไทยคัดแบบหัวกลมนะคะตัวมนที่สวยงามมากนะคะเด็กๆลองอ่านแล้วก็ กลับไปฝึกคัดดูได้นะคะเด็กๆอาจจะคัดสวยกว่าเขาก็ได้นะคะลองไปฝึกดูนะคะ ต่อไปเป็นอีกหนึ่งผลงานตัวอย่างนะคะเขียนลายมือได้สวยงามมากๆเลยนะคะเหมือนกับพิมพ์เลยเด็กๆสังเกตนะคะครูหวังว่าน่าจะมีเด็กสักคนหนึ่งสองคนหรือหลายๆคนนะคะเขียนได้แบบนี้นะคะเป็นผลงานของคุณพิชยุทธนะคะเกศสุวรรณนะคะ ว้าวว้าวว้าววันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเพื่อนๆที่ส่งงานมานะคะก็ถือว่าตั้งใจเขียนได้ดีงามนะคะแต่ว่าการคัดลายมือที่ดีและถูกต้องก็คือเนื้อหาก็จะต้องถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมา ทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะเดี๋ยวครูยีจะเป็นคนเฉลยแบบทดสอบหลังเรียนให้กับเด็กๆนะคะ
สวัสดีครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องการคัดลายมือกับ ครูเต้ไปแล้วนะครับ ก็มาพบกับครูยีนะครับ การ เฉลยแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ก็มาดูข้อ 1 กันเลยนะครับ การเขียนตัวอักษรควรเริ่มจาก การเขียนส่วนใดก่อนนะครับก็จะมี4ช้อยเหมือนเดิมนะครับกอไก่ เริ่มจากหางก่อนขอไข่เริ่มจากหัวก่อน คอควายเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้ งองู เริ่มจากตรงกลางก่อนนักเรียนมาดูกันครับ ข้อนี้นะครับ การเขียนตัวอักษรควรเริ่มจากส่วนไหนก่อนนะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ เริ่มจากหัวก่อนนะครับ คือขอไข่ครับ เรามาดูข้อต่อไปกันครับ ข้อที่2ครับ การคัดลายมือให้สวยต้องใช้ปากกาหรือดินสออย่างไร มี4ช้อยเหมือนเดิมนะครับกอไก่ใช้ดินสอวาดรูปหัวใจ ขอไข่ใช้ปากกาไหลลื่นไม่ไหลเยิ้ม คอควายใช้ดินสอหัวแหลม งองูถูกทั้งข้อขอไข่และก็ขอควาย จากข้อ2นะครับ การคัดลายมือให้สวยต้องใช้ปากกาหรือดินสออย่างไรนะครับข้อนี้ก็จะตอบ งองูนะครับ ก็คือถูกทั้งขอไข่และก็คอควาย คือใช้ปากกาไหลลื่นไม่ไหลเยิ้ม กับใช้ดินสอหัวแหลมนะครับนักเรียนจะได้คัดลายมือได้สวยนะครับ เรามาดูข้อ3กันต่อเลยนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะการนั่งคัดลายมือที่ถูกวิธีนะครับ กอไก่ นั่งมือเท้าโต๊ะ ขอไข่ ควรนอนเขียนเพื่อความสบาย คอควาย นั่งตัวตรง งองู นั่งหรือนอนเขียนก็ได้สำหรับข้อ3นะครับ การนั่ง คัดลายมือที่ถูกวิธีก็คือนั่งตัวตรงนะครับ คือตอบข้อ คอควายนะครับ นักเรียนมาดูข้อ4กันนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวิธีการคัดพยัญชนะไทยแบบหัวกลมตัวมนแบบกระทรวงศึกษาธิการนะครับ กอไก่นะครับ สัดส่วนของพยัญชนะกำหนดเป็น4ส่วน ขอไข่ หัวกลมมีขนาด2ส่วน คอควาย หางปอปลา ฟอฝา ฟอฟัน เป็นเส้นตรง ยาวไม่เกิน2ส่วน งองูนะครับ ไส้ซอฤษีอยู่ในส่วนที่3นะครับ สำหรับข้อ4นะครับ ที่ถูกก็คือข้อกอไก่นะครับ สัดส่วนของพยัญชนะกำหนดเป็น4ส่วนนะครับ เรามาดูข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของการคัดลายมือกอไก่เพื่อให้เกิดความชำนาญจากการคัดไปสู่การเขียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ขอไข่เพื่อให้เกิดสมาธิการทำงาน คอควายเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือตาให้คล่องแคล่วในการเขียน งองูถูกทุกข้อ สำหรับข้อที่5นะครับ ข้อที่ถูกต้องก็คืององูนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องการคัดลายมือกับทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้นักเรียนคัดลายมือในหนังสือ แบบฝึกทักษะภาษานะครับ ในหน้าที่ 25 นะครับ